ทางเทพซิวหลัว rerun เซิร์ฟเวอร์จีนรอกันมาอย่างยาวนานใช้เวลาเกือบปีกว่าจะ rerun กลับมา มีอะไรในตู้อะไรยังไงกันบ้างกับการกลับมาครั้งนี้ เดี๋ยวพาไปดูกันครับ เอาละครับก็กลับสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนประจำช่องจารแจ็ค WineNight Gamer นะครับวันนี้เราก็อยู่กับสัปยุทธวิญญาจารย์เซิร์ฟเวอร์จีนกับ ทางด้านของตู้เทพซิวหลัว rerun นะครับก็ถือว่าเป็นตู้ละครที่ กว่าจะ rerun นานมากนานมากจริงๆครับเพราะว่าทางเทพซิวหลัวเข้ามาตอนฉลองครบรอบ3ปี ในเซิร์ฟเวอร์จีนคงประมาณเดือนมิถุนายนเดือนกรกฎาคมนะครับกว่าจะ rerun กลับมาคือเดือนกุมภาพันธ์ของอีกปีหนึ่งเลยอะซึ่งโคตรจะนานครับถือว่านานมากๆเลยนะครับในการกลับมารอบนี้เนี่ยก็หลักๆแล้วเนี่ยของจะเหมือนเดิมนะครับ step เนี่ยจะเหมือนเดิมสำหรับคนที่จะถามว่ามันนานไหมก่อนจะ rerun ก็ถ้าสมมติจารตีว่าเป็นเดือนมิถุนาแล้วกันจารจะไม่ได้ว่ามันค่อมกรกฎาหรือเปล่านะครับ ก็เป็น กรกฎาสิงหากันยาตุลาพฤศจิกามกรากุมภาประมาณ 7-8 เดือนนะครับอาจจะเร็วกว่านั้นแล้วแต่เซิร์ฟเวอร์แต่ละเซิร์ฟเวอร์จะดึงไปนะครับก็ 7-8 เดือนนะครับโอ้โหถือว่าค่อนข้างนานอยู่พอสมควรเกือบปีครับใช้เวลานานมากๆเลยกว่าที่มันจะ rerun กลับมาให้เราสุ่มนะอันนี้เนี่ยเราสามารถหาพวกกระดูกต่างๆนะครับกระดูกแขนดั้งเดิมเนี่ยมีจากในตู้นี้นะครับแล้วก็หัวดั้งเดิมสำหรับคนที่จะหาพวกแขนฟิลก็จะมีตู้ rerun รอบ2รอบ3แล้วก็มีรอบแรกที่อาจจะดูราคาสูงๆหน่อยนะครับ ส่วนหัวฟิวชั่นเนี่ยจะมาในถุงในตอนที่เทพสุวมากิจ3ปี ในช่วงนั้นไปเลยที่จะมีหัวฟิวชั่นของตัว ลง SP อยู่ในนั้นด้วยนะครับดังนั้นก็ขึ้นอยู่กับงบประมาณของแต่ละคนที่จะสุ่มหากัน ทางด้านของตู้ step นะครับเวลาที่เราทำดาวแล้วนะครับก็จะโจทย์10ใบนะครับได้จิตมา1นะครับ2นะครับ3 4นะครับได้จิต4อันนะครับที่เหลือก็เป็นของรางวัลอื่นๆจิปาถะได้บัตรซื้อ skin มาด้วยนะนี่คือจะทำไว้5แดงไว้อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าคงไม่น่าจะได้ทรงได้สุ่มอะไรหรอกเพราะว่าตัวละครมันก็เป็นตัวที่เราเขาเรียกว่า มีดั้งเดิมอยู่แล้วนะครับสุ่มเล่นๆไปก็ได้มั้ง10ใบขำๆนะครับ โอ้โห ขำเลยกรูเสียดฟ้าล้วน ในเรื่องของตั๋วการสุ่มตู้นะครับก็จะเป็นตั๋วแบบพิเศษนะครับราคามันก็แทบจะไม่ได้ต่างจากตั๋วปกติเลยนะครับและคิดว่าไม่น่าจะแลกได้ด้วยนะครับ30 10ใบนะครับ อันนี้มีเพชรอยู่นะครับ ก็เซิร์ฟไทยน่าจะถูกกว่านะครับน่าจะได้9ใบ ใช่ปะ5ครั้ง15ใบอ๋อมันเป็นเหมือนตู้ rerun ครับถ้าใครเคยสุ่มพวกตู้ rerun เทพสมุทรตู้ rerun ถังห้าวเสี่ยวอู่ เทพสมุทรไอ้ ปอไซซีเมื่อก่อน6ปีกใหม่ครับมันจะเป็นเหมือนกันครับตั๋วมันจะได้มากกว่าปกติประมาณ5ใบนะครับแต่ใน rate เท่ากัน690ถ้าเป็นเซิร์ฟเวอร์ไทยส่วนวิธีการแลกตั๋วเนี่ย เหมือนจะไม่มีตั๋วธรรมดาแลกเป็นตั๋วนั่นเลยนะเห็นแต่มีแต่ตั๋วแบบ พิเศษแลกมานะครับ จะขอดูให้ก่อนแลกไม่ได้จริงด้วยครับกดบวกไม่ได้ครับ กดบวกไม่ได้ มีแต่แบบเราสามารถ เอาตั๋วอันเนี้ยไปแลกได้นะแต่ว่าเซิร์ฟเวอร์ไทยมันให้นะครับเซิร์ฟเวอร์ไทยเห็นหลายๆตู้แล้วที่มันให้เอาตั๋วม่วงแลกได้นะครับแต่ว่าเซิร์ฟนอกไม่ค่อยให้แลกสักเท่าไหร่ก็เดี๋ยวรอดูกันอีกทีหนึ่ง ก็สำหรับตัวละครถังซานเทพซือหลัวนะครับก็ถือเป็นตัวละครที่เป็นสายค้อนตัว meta ที่กำลังจะมาเยือนเซิร์ฟเวอร์ไทยของเรานะแน่นอนอยู่แล้วครับว่าแต่ละคนเนี่ยก็น่าจะเล็งเป้าหมายในการสุ่มเอาไว้นะด้วยความเท่ความเก่งของเขาเนี่ย สามารถทดแทนการเล่นได้ทุกรูปแบบนะครับ stack การเก็บของตัวถังห้าวถังซานก็สามารถเก็บได้เร็วกว่าแรงกว่าด้วยรวมถึงการเล่นแบบ เปิด turn มาแล้วสามารถใช้ศูนย์ turn ในการเก็บสุดขีดได้หรือ PVP โหดๆใน ช่วงต้น turn ต้น phase อะไรเงี้ยครับ6ทางหน้าของถังซานเนี่ยก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันโดยในอนาคตเนี่ยมันจะมาพร้อมกับกายแท้วิญญาณยุทธซึ่งเซิร์ฟเวอร์ไทยจะไม่แน่ใจว่าตู้กายแท้กับตู้ตัวละครมันจะแยกกันหรือเปล่าเพราะว่าหลงๆมันก็มีการแดบๆกันบ้างแต่ว่าถ้าเป็น ตามเซิร์ฟนอกเนี่ยมันจะเข้าพร้อมกันทั้งตัวกายแท้แล้วก็ตัวทางด้านของตัวละครเลยนะครับก็ถือว่าเป็นตัวละครที่ดีนะมีแค่กระดูกถึงแม้จะไม่ฟิวชั่นแต่ว่า damage ที่มัน output ออกมาเล่นได้เนี่ยก็ถือว่าเป็นอะไรที่ตอบโจทย์การเล่นมากๆนะครับถึงแม้ว่าในปัจจุบันนี้เนี่ยในตัว meta มันจะมีการปรับเปลี่ยนการเล่นไปค่อนข้างเยอะแล้วก็ตามนะครับทำให้ mechanic ของการเล่นของตัวละครเนี่ยมีการปรับเปลี่ยน rotation กันไปเยอะมากโดยถังซานเนี่ยจะข้อดีการเล่นเนี่ยมันก็ถือว่าเพียงพอต่อการเล่นแล้วนะถ้าในมุมมองจารนะครับอันนี้ก็พามาดูตู้ในส่วนของ rerun สำหรับคนที่จะหาเนี่ยจารก็แนะนำว่าสักกระดูกส่วนแขนแหละนะครับคือเดี๋ยวจารจะมีคลิปเจาะลึกตัวละครความน่าสุ่มแล้วก็ความ mechanic การเล่นต่างๆของตัว skill นะครับเดี๋ยวรอมันเตรียมเข้าเซิร์ฟเวอร์ไทยก่อน ซึ่งอะไรบอกตรงนะคือเราไม่รู้เลยว่ามันจะมีอะไรก่อนอะไรหลังที่จะเข้านะครับเซิร์ฟเวอร์จีนเนี่ยมันยังมีแบบ spoil บ้างนะครับ spoil ล่วงหน้าบ้างสัก2วันนะครับวัน2วันนะครับก็ไม่ต่างจากไทยมากนะครับไทยก็ต้องรอวิวแหละรอที่มันไม่ติดเสาร์อาทิตย์วิวเขาก็จะ spoil ให้เราได้เห็นได้รู้นะครับแต่ก็ไม่ได้ล่วงล่านานขนาดนั้นนะจนแบบบางทีทำคลิปอาจจะแบบไม่ได้เตรียมตัวไว้ทันนะครับแต่ก็แนะนำว่าตัวนี้เก่งจริงนะครับเก่งในการเล่นเลยอยู่กันแบบจนกว่าแมงป่องจะมาก็ใช้เวลาเกือบ ครึ่งปีกว่าๆครับเก่งประมาณแบบ 6-7 เดือนอะไรเงี้ยก็เล่นได้ยาวๆขึ้นอยู่กับเราจะหาพวกฟิวชั่นแหวนทรงแหวนเสริม พวกอะไรต่างๆพวกเนี้ยได้มากน้อยแค่ไหนนะครับถังซานก็จะมีอย่างนี้แล้วก็ในส่วนที่เป็นกระดูกอก3ปีเนี่ยอย่างที่บอกไปว่า กระดูกอก3ปีมันเป็นชิ้นที่เป็น เขาเรียกว่าอะไรเนี่ยชิ้น limited เหมือนชิ้น2ปีของตัวหลงๆครับ ใครที่จะหาก็คงต้อง เตรียมเนื้อเตรียมตัวเตรียมใจเอาไว้เยอะหน่อยนะครับเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยน่าจะยากที่จะไปหาเนี่ยแต่ว่าถังซานมันจะมีแหวนสีดำที่เป็นแหวนของมันเองอีกครับเห็นไหม cri damage ครับถือ cri damage แบบเต็ม max แหวนสีดำแบบโอ้โหขึ้นพลังสีดำอะ ไว้เล่นตัวน้องได้แบบดีมากๆนะครับช่วง rerun มาแล้วก็มาเก็บในส่วนที่ลงที่เหลือกันได้ จะมีพวกอก3ปีพวกเนี้ยที่อาจจะยากหน่อยในตู้กายแท้การันตี480อันนี้จันยังไม่เห็นว่ามีตู้กายแท้ rerun มาพร้อมกันนะครับคือปกติแล้วมันจะเหลือประมาณ3ตู้3วันหลังมั้งคาดว่านะครับอาจจะมาในช่วง3วันหลังแหละ เดี๋ยวจะลอง ล่นเวลารอหน่อยแล้วกันนะครับเผื่อวันมา โอเคนะครับก็จารรอถึงวัน2วันสุดท้ายแล้วนะก็น่าจะไม่มีตู้กายแท้มาพร้อมกันนะครับดังนั้นตู้กายแท้อาจจะมาในช่วงเฟสอื่นๆหรือว่า อย่างอื่นก็เป็นได้นะครับดังนั้นแนะนำว่าตู้กายแท้ที่มาในรอบแรก ทำ1ไฟลุงเอาไว้หรือว่าแลกเอาไว้เป็น100เหรียญก็ได้นะพอมีตัวละครค่อยมาเปิดก็ได้นะครับเพราะว่าไม่แน่ใจว่าในตอนตู้หลังเนี่ยมันจะมาในตอนไหนนะครับอันนี้เหลือ2วันสุดท้ายคิดว่าไม่น่าจะมีกายแท้มาแล้วมั้งเพราะว่าไม่เห็นเลยนะครับดังนั้นตู้ตีรันของตัวเทพสมุทรถังซานซิลหลัวก็จะมีประมาณนี้นะครับใครที่รักน้องชอบน้องยังไงเนี่ยรอบแรกหยิบจับน้องเอาไว้เท่าที่ได้ก็แล้วกันนะครับเซิร์ฟไทยคงอีกประมาณเดือน2เดือนมั้งไม่ชัวร์เหมือนกันนะครับอาจจะมาเร็วกว่าที่ก็ได้เพราะว่าเซิร์ฟไทยอะไรก็เกิดขึ้นได้ทั้งนั้นสำหรับคลิปนี้ตอนนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับกดรักแค่ฟันก็ให้เป็นวันที่สนุกของทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ Good night ครับผม